สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นเนาะ บ่ายสามแล้วล่ะ เย็นแล้วนะ นี่ก็ กะว่าจะอาบน้ำแล้ว เพราะว่าถ้ารอมันค่ำกว่านี้ มันหนาว มันจะอาบน้ำไม่ได้ ที่ต่อแมงชอน แฟนนี่เขาต่อแมงกะชอน แต่ดูแล้ววันนี้ลมน่าจะแรงอะลมแรงแล้วมัน มันไม่มา แต่เมื่อคืนเนี้ยช่วงหัวได้ช่วงหัวค่ำประมาณครึ่งโลนี่แหละ ช่วงหัวค่ำดูผักนี่ดิ มันจะได้กินไหมล่ะเนี่ย น้ำก็ลดให้ทุกวัน ปุ๋ยเอาขี้ไก่มาใส่ ดูผักกาดหินดิ ที่แรกนะมันหนากว่านี้อีกนะ มันทยอยเน่าเน่าเน่าไป มันโดนฝนนะ ฝนตกใส่แล้วใบมันเน่า มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ล่ะ ดูหอม โมโหไก่มากเลย ที่แรกอ่ะมันเต็มร่องเลยนะ ไก่มาเขี่ย ไก่แม่ลูกอ่อนมันมันมุดเข้ามา มันมาเขี่ยหมดเลย หายไปตั้งเยอะ แต่ผักชีอ่ะ ผักชี ก็น่าจะพอได้เก็บใบกิน จะได้ไม่ต้องซื้อเขาเนาะใบใบโหระพา อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะนี่แต่งสาวไว้ มะเขือนั่นก็ใช่นะมะเขือก็แต่งสาวไว้ แล้วก็มาบำรุงขี้กงขี้ไก่เขาก็แตกขึ้นมาเป็นลูกให้กิน ออกดอกให้กิน นี่ เผือกนี่ก็กระด้องกระแด้งอยู่เนี่ยนะ ขุดไปแล้วแหละ แต่อันเนี้ยมันเป็นหัวลูกมันนี่เอาฝังดินไว้ไง ฝังไว้ที่หลุมเก่าแม่มันนั่นแหละ ขุดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ ต้นเก่าแต่งสาวไว้ แล้วก็มาเอาขี้ไก่ลงให้ ใบเตย กล้วยนี่เอามาปลูกใหม่ นี่ก็จะได้กินฝักละ ตายไปตั้งหลายต้นเนี่ย ไก่เขี่ยขึ้นมั่งหมามาคุยมั่งอะไรมั่งเนี่ย เหลืออยู่แค่นี้แหละ จากเต็มเลยนะเนี่ย ยาวเหยียดเลยนะเนี่ย แล้วก็ตะข่ายขึ้นให้เขา ถั่วก็ปลูกใหม่ แต่ปีนี้เนี่ยเอาเผือกมาลงตรงนี้ด้วยนะ เห็นปะเห็นหลุมมันไหม หลุมมัน นี่แหละไอตัวนี้แหละเนี่ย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 ไอตัวคูดตัวคุยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถั่วพู ได้กินฝักจนไม่รู้จะกินยังไงอ่ะนี่ก็เลยมันเริ่มจะไอ้นี่แล้วเนาะก็เลยจับแต่งสาวซะเลย แล้วก็มาเอาขี้มงขี้มันใส่มั่งขี้ไก่มั่งอะไรบ้าง ส่วนอันนี้ก็เป็นกระไอ ขมิ้น นี่เป็นคนชอบโขกพริกแกงแล้วก็เอาขมิ้นใส่โขกแบบพริกแกงใต้อะ ลูกสาว หมารุ่นแรก คู่เขาตายไปแล้ว มาด้วยกันนั่นแหละตายแล้วป่วย ต้นมัน แฟนนี่ก็ไม่อยู่หรอกไปดูเขาขึ้นร่องมัน เอามันไปปลูกนี่เมื่อวานนี้เขามาขอซื้อต่อนี่ อันนี้ก็ถ้ายังไม่อันนี้ก็ คงจะต้องตัดตัดปลายมันเนาะแล้วก็มาตั้งตั้งตั้งสุมไว้ เพราะว่าถ้าต้นมันไม่โดนดินอ่ะมันตาย ต้องเอาต้นมันโดนดิน นี่ก็นี่ เห็นแดดจ้าๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ร้อนนะ ไม่ร้อนเลยล่ะ ลมมันแรงมันก็เลยหนาว นี่แหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะพาทุกคนเดินเล่นเดินดูนู่นดูนี่ดูผักที่ปลูกไว้ งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นคลิปที่สองแล้วจากที่ห่างหายไปนาน งั้นก็สวัสดีจ้าเดี๋ยวตอนค่ำถ้าได้ดัก แมงกะชอนนะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะบ๊ายบาย